สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ อ่า วันนี้เราได้นำสับปะรดนะคะ ค่ะ ต้นสับปะรดมาฝากพี่พลายยอดรักกันนะคะ อืม ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปฝากพี่พลายยอดรักกันเนาะ เดี๋ยวไปดูพี่พลายยอดรักอยู่ทางนี้นะคะ อืม จะเห็นพี่ควานเหมาหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวให้พ่อควานโดถอยรถมาก่อนนะคะ อ่า คิดถึงพลายยอดรักนะคะ ก็เลยเอาต้นสับปะรดนะคะ แบ่งต้นสับปะรดมาฝากพี่พลายยอดรักนะคะ นี่พลายยอดรัก อืม อ่า พี่พลายยอดรักอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่ อืม อ่า ให้พี่ควานโดถอยรถมาก่อนนะคะ ถอยรถมา เดี๋ยวเอาต้นสับปะรดให้พี่พลายยอดรักก่อน พี่พลายยอดรัก อึ๊บ อืม อ่า ไม่เห็นพี่ควานเหมานะคะ พี่ควานเหมาไม่อยู่นะคะ ไม่อยู่ อืม โอ้โอ้โอ้ พอแล้ว พอแล้ว มันเป็นหลุม เป็นหลุม ได้ไหม อ่า ได้อยู่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ควานโดวันนี้
ครับสวัสดีครับ
เอาต้นสับปะรดมาฝากพี่พายยอดรักเหรอคะ
ครับผม
อ่า
มาทีไรไม่เคยเห็นควานเลยนะครับ
ใช่ <laughs> มาทีไรไม่เคยเห็นนะคะ
ไม่รู้หาตัวยากมากเลย
หาตัวยากใช่ค่ะ หาตัวยากมากเลย
หาตัวยากมากเลย วันนี้ก็เอาสับปะรดมาฝากที่พี่ชายยอดรักสุดหล่อนะครับ
ใช่ มาฝากพี่พายยอดรักนะคะ
อ่าพี่ชายยอดรักได้กินบ้างนะครับ
อืม
ไอ้พี่จิ้ว
นี่พี่พายยอดรัก สูงมากเลยนะคะ แล้วก็งายออกเร็วนะคะค่ะ งายาวมากนะคะ งาจะไขว้กันแล้วเนาะ ค่ะ หลังจากเจ็ดปีนะคะ ค่ะที่เราจากบ้านไปเนาะ ค่ะ ตอนนั้นงา งาน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งเนาะพ่อควาน
เข้าพี่ใบทองตอนนี้
เออ ใช่ใช่ งาเท่าพี่ใบทองตอนปัจจุบันนี้นะคะ นี่ก็เจ็ดปีแล้ว ยาวยาวมากเลยนะคะ อ่า ยาวมากเลย งาไขว้กันแล้วนะคะ แต่หาควานไม่เคยเจอเลยนะคะ มาทีไรไม่เคยเจอควานเลยนะคะ หาตัวยากมากเลยนะคะ โทรศัพท์ไปบางครั้งก็ไม่ ไม่ ไม่รับเนาะ ค่ะ <chuckles> อืม ก็คิดถึงเขานะคะ ก็เลยเอาต้นสับปะรดมาให้เนาะ
เออมาดูความรอ
อ่า มาดูความหล่อกันนะคะ สูง สูงยาวมากเลยนะคะ งายาวด้วยเนาะ อืม อร่อยไหมคะ น้องสายฝนก็สูงเหมือนพ่อนะคะ อันนี้ก็คือพ่อของน้องสายฝนนะคะ สายฝนหุ่นเขาก็จะสูงแบบนี้นะคะ อ่า น้องก็จะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะคะ ก็หุ่นเหมือนพ่อเนาะ ประมาณนี้นะคะ หุ่นนางแบบนะคะ อันนี้ก็นายแบบเนาะค่ะ สูงมากเลยนะคะ พ่อควานพี่พายยอดรักอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วมั้งครับ
อ๋อ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ กลางคืนพ่อ พ่อ พ่อควานเหมานอนที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อ ไม่ได้สัมภาษณ์ควานเหมานะคะ สัมภาษณ์ควานโดนะคะ มาทีไรไม่เคยเจอเลยนะคะ
<laughs>
อ๋อ ขอขออีกแล้วนะคะขออีกแล้ว
วันนี้กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์หน่อย
เออ เดี๋ยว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  ที่ได้ยินเสียงสวัสดีแบบนี้คิดถึงตอนที่ไลฟ์สดกับน้องดาวทองจังเลยนะคะ <chuckles> สวัสดีทีนึงพรมน้ำมนต์นะคะ น้ำลายพุ่งนะคะ น้ำลายพุ่ง
วันนี้กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์
อ่า วันนี้กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์หน่อยนะคะ พี่ควานโดว่านะคะ
ก็มาสัมภาษณ์มาคุยกันให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมเนาะ
ใช่ไม่เคยเจอเลยนะคะ
อืม
ถ้าจะมา
ครับ
ถ้าจะมาต้องเป็นการนัดหมาย ถ้าจะมาแบบเซอร์ไพรส์ไม่เคยเจอนะคะ ใช่ไหมคะ
ครับผม
ต้องมาแบบนัดหมาย <chuckles> เหมือน เหมือนประมาณว่านัดหมายเหมือนเตรียมกันเนาะ ค่ะ <chuckles> แต่เราอยากแบบว่าอยากมาเซอร์ไพรส์เขา
ใช่ แต่ว่า
นะคะ แต่ว่าไม่เคยเจอเลย
คลิป คลิปผมส่วนใหญ่ไม่เคยเตรียมเลยครับ
ใช่ คลิปเราส่วนใหญ่จะไม่เคยเตรียมนะคะ
ไม่มีเตรียมหรอกครับผม
อ่า เอาแบบสดๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยตัดต่อด้วยเนาะ <chuckles>
มาถ่ายเลยครับคิดคิดเลยถ่ายเลย อ่า คิดเลยถ่ายเลยครับผม
อืม
ถ่ายให้ชมให้ชม อ่าหนุ่มหล่อบารมีของพายยนลักษณ์หน่อย
ใช
ถ่าย่เลยให้แม่แม่
อา
เอฟ ซี ได้ชม
ค่ะ ก็มาชม พี่พลายยอดรักต่อนะคะ ถ้าควานอยู่ด้วยก็จะสนุกกว่านี้เนาะ <chuckles> พี่ควานไม่อยู่นะคะ พี่ควานเมาจะพูดเก่งมากเลยนะคะ ว่าจะสัมภาษณ์ควานหน่อยนะคะ ควานดันไม่อยู่นะคะ เอาสับปะรดมาให้พี่พลายยอดรักนะคะ หนุ่มหล่อนะคะ ประจำบ้านศาลาของเรานะคะ อืม แต่ว่าพี่พลายยอดรักก็จะมาอยู่บ้านตะกลางนะคะ อยู่ในศูนย์โคชศึกษา หมดอีกแล้ว หมดอีกแล้ว น้ำลายพุ่ง <chuckles> อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ กินให้หมดก่อน แต่ก่อนนะคะ เวลาเรากลับมาบ้านเนาะ ค่ะ ถ้าเขาอยู่บ้านศาลา ตื่นเช้ามาก็จะได้ยินเสียงเลยนะคะ ร้องขอหญ้านะคะ ร้องขอหญ้า ตกเย็นก็เหมือนกันนะคะ ร้องขอหญ้า ร้องขอเก่งนะคะ เสียงดังมากเลยนะคะ ลั่นบ้านศาลานะคะ ดูนะคะ ร้องขออีกแล้ว <chuckles> น้ำลาย น้ำลาย เดี๋ยวกินเร็วจังเลย หืม กินเร็วจังเลยคะ อ้าว อืม รู้จักร้องขอกินอาหารด้วยนะคะเนี่ย เหมือนพลายยอดรักอ้วน อ้วนเนาะพ่อควาน ใช่ อ้วนขึ้นนะคะ อ้วนขึ้นดูพุงนะคะ อืม อ้วนขึ้นมากเลย อ้วนมากเลยนะคะ ดูข้างๆนะคะ ข้างๆก็จะ นี่ สูงมากนะคะ สูงมากเลยนะคะ อืม เออ อ้วนขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ พ่อควานเหมาเลี้ยงดีนะคะ เลี้ยงดี อันไหนหันข้างๆโชว์หน่อยค่ะ ควานก็ไม่อยู่เนาะค่ะ มาถ่ายคลิปควานไม่อยู่นะคะ
มาทีไรไม่เคยเห็น
อ่ามาทีไรไม่เคยเห็นหรอกค่ะ
ควานเลย
ควานไปไหนไม่รู้นะคะ
อ่า โอ้ตัวใหญ่สูงมากเลย
ใช่
งาสวยนะครับ
สูงมาก อ่า งาสวย งาไขว้ งาเขาใหญ่ด้วยเนาะ
ใหญ่มากเลย
ใช่ งาใหญ่นะคะ
ขนาดตัวเขาก็สูงมากเลยนะครับ
ใช่ งาใหญ่
ตัวเขาสูงมากเลยโอ้โห
อืม
ถ่ายรูป รอรอจริงๆครับรอกับคำสมกับคำล่ำลือ
ใช่ ใช่ อีกอย่างพี่ควานเหมาก็ไม่มีช่องด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ <chuckles> ไปถ่ายรูปข้างๆก่อนนะคะ
อ้วนนะครับปีนี้อ้วน
อืมใช่ ปีนี้อ้วนนะคะ อ้วนมากเลยแหละค่ะ แม่ควานก็ยังดูผิดหูผิดตานะคะ อ้วนมากนะคะ อ้วนมาก
อ้วนตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
ใช่ งายาวด้วย
งายาวงาใหญ่ นะครับ สวยนะครับ
เออ จะเห็นลายสวยด้วยเนาะ
อ่า
ลายงาเขาสวยด้วยนะคะ
ใช่ครับ เขาไม่เคยหุ้มหุ้มงาเลย
อ๋อ ไม่เคยหุ้มงา แต่เขาเป็นคนที่แบบรักงาเนาะ ไม่งั้นก็จะหัก
อืมไม่ ไม่เล่นงาเลยครับ
ใช่ ไม่เล่นงา เวลากินอาหารก็จะใช้มือกับเท้าช่วย
ใช่
อืม ถ้าเป็นช้างที่ไม่ ไม่ ไม่รักงานะคะ ก็จะใช้งาเนาะ ค่ะ ใช้งาช่วยก็จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ยาวเร็ว จะหักบ่อยนะคะ
สูงสูงครับผม
อืม สูงมากนะคะ ลองดูจากพื้นนะคะ นี่ดูสูงมากเลยนะคะถ้าถ่ายแบบนี้เนาะ
ตรงตรงตรงเราอยู่นี่เราเราอยู่
อา
มุมสูง
ใช่ ไอ้ที่ ที่เรายืนถ่ายคลิปนี้จะเป็นมุมสูงนะคะ อ่า เขาถมที่สูงเนาะ ค่ะถมที่สูง
ตรงตรงที่ยอดรักอยู่ต่ำ
ใช่ ตรงพี่ยอดรักอยู่จะต่ำ
อืม
ก็ยังมองดูสูงนะคะ สูงมากเลย
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราเอาอาหารมาให้พี่ยอดรักนะครับ
ใช
จากของคุณแม่
่
เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ที่ส่งไอ้สับช่วยสับปะรดมานะครับ
อืม
เพราะเราก็เอามาแบ่งแบ่งปัน
ใช่
ช้างเชือกอื่นๆด้วยนะครับผม่
ใช ก็ ก็มีแบ่ง แบ่งคุณยาย โอ้ แบ่ง
หลายๆเชือกอยู่
หลาย ๆ เชือก ใช่ค่ะแบ่งหลายเชือกอยู่นะคะ
หลายๆเชือกอยู่
อา
ก็แบ่งปันนะครับเราอยู่เราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบ่งกันกินนะครับผมเพราะว่าผมก็ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้นะครับผมให้แบ่งปันกันไปนะครับแม่แม่
ใช่ ใช่
เอฟ ซี ก็ช่วยเรามาแล้วเราก็ช่วยต่อไปเป็นสะพานบุญให้อีกนะครับผม
อืม
ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่เมตตาแล้วก็ให้กำลังใจวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะครับผมอ่าวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอตัว
ก็ จบเพียงเท่านี้
อ่า
อ่านี่ครับสับปะรดี่
น สับปะรดเอามาแบ่งให้กับพี่พลายยอดรักนะคะ
อ่าพวกกอง
อ่า แบ่งกันเนาะค่ะ
เชือกเดียว
ให้เชือก
ไปกินเยอะอยู่
เชือกนี้เชือกเดียว
อ่าก็ซ้ำ
แล้วก็แบ่งอีกหลาย ๆ เชือกด้วยอ่ะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ทันเดี๋ยวจะ
ใช่
จะเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเดี๋ยวจะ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 เน่านะครับจะเน่าเพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับเราก็ต้องให้ช้างเชือกในที่เขาไม่มีกินนะครับเราแบ่งปัน
อืม อืม
อ่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ครับ